สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างยิ่งนะครับ ปีนี้ เรามีชีวิต นะครับ มีสุขภาพร่างกายที่ดีอีกปีหนึ่งหลังจากนะครับเดือนรอมฎอนของปีนี้ได้ผ่านพ้นไปแล้ว นั่นก็คือถือว่าเป็นความกรุณาของพระองค์อย่างแท้จริงที่พระองค์ยังให้เรามีชีวิตอยู่นะครับ ให้เรายังมีลมหายใจ ให้เราได้อยู่กับปะกับมะเรา ให้เราได้อยู่กับบรรดาลูกๆในครอบครัว นะครับให้เราได้อยู่กับ คนที่เราเจอกันทุกวันข้างบ้านก็ดีนะครับหรือคนที่ทำงานก็ดีอัลฮัมดุลิลละห์ พี่น้องครับนี่ว่าถือว่าเป็น เนียมัตอันยิ่งใหญ่นะครับที่เราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ฉะนั้น เนียมัตที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับพวกเราเนี่ยความโปรดปรานที่พระองค์ได้ให้กับพวกเรานั้น นะครับเราจะต้องได้ดีแล้วขอบคุณอัลลอฮฺ เราอย่าเป็นคนที่ได้ดีแล้วหลงระเริงนะครับแล้วก็มีความพึงพอใจ แล้วก็บางคนเนี่ยไปยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คืออะไรครับละโมบนะครับอยากที่จะมีมาให้มากขึ้นกว่านี้ นะครับบางคนได้ดีแล้วนะครับเอาความรวยหรือว่าเอาการมีหน้ามีตาไปทับถมคนอื่น นี่ไม่ใช่ลักษณะของคนที่เป็นมุมิน นั่นหมายความว่าทำงานดีๆเงินเดือนเยอะๆนะครับก็อวดใหญ่อวดโตคุยทับคนยากคนจน เนี่ยไม่ใช่ลักษณะที่ดีพี่น้องครับ ลูกของท่านได้ดีอัลฮัมดุลิลละห์ไม่ต้องเอาเรื่องลูกไปคุยทับลูกคนอื่น นะครับไม่ต้องไปคุยว่าลูกเรามีหน้าที่การงานดีเพราะอะไรเขาคนที่เราคุยน่ะ เขาไม่เท่ากับลูกเรา คนที่เราคุยด้วยเนี่ยข้างบ้านเนี่ยเขาไม่ได้มีฐานะเท่าเราแต่เราเนี่ยดันเอาเรื่องของลูกเราเนี่ยที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าบ้านเราอัลลอฮ์ได้ให้สิ่งดีๆเนี่ยมากกว่าเขาเราก็เอาเรื่องอย่างเงี้ยไปคุยทับถมเขา มีไหมพี่น้อง บางทีญาติพี่น้องของเราก็เป็นกันเยอะนะ บางทีเนี่ยลูกไปเรียนต่างประเทศจบมานะครับมี เรียกว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้ความสำเร็จกลับมาบางคนไม่ได้สอนหนังสือเลยก็ไม่ได้ว่าอะไรกับพี่น้องแต่พ่อแม่บางทีก็อะไรก็ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่ลูกสำเร็จการศึกษามาจากต่างประเทศอัลฮัมดุลิลละห์ก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับแต่ลูกข้างๆบ้านเนี่ยเขาเรียนจบแค่ซะนะวีลูกๆข้างบ้านเขาจบในประเทศไทยเขาไม่ได้มีความรู้ภาษาอาหรับนะครับพอเวลาคุยกันก็คุยให้มันพอดีพอดีพี่น้องทั้งหลายไม่ต้องไปโอ้โห นะลูกฉันเป็นล่ามอยู่โรงพยาบาลนั้นไม่ได้เป็นล่ามธรรมดาซะด้วยเป็นล่าม VIP นะครับเป็น translator เป็นนักแปลภาษาอาหรับนะครับอยู่โรงพยาบาลนั้นพยาบาลนี้เป็นหัวหน้าล่ามคุยซะอัลลอฮ์พี่น้องทั้งหลาย ไม่ต้องขนาดนั้นเอาให้มันพอดีพอดีนะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่ท่านคิดว่าท่านดีนะครับท่านอาจจะไม่ได้รับสิ่งที่ดีมากกว่าลูกของบ้านซึ่งที่ไม่ได้ไปจบเมืองนอกก็ได้ นะครับที่พูดอย่างนี้เนี่ยพี่น้องครับไม่ได้เจาะจงใครนะครับแต่ว่าพูดเพื่อที่จะได้เตือนกัน ลูกบางบ้านเขาจบจุฬาลูกบางบ้านเขาจบธรรมศาสตร์นะครับนั่นก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงให้กับเขาและเขาก็ขอบคุณอัลลอฮ์เขาได้ดีเขาก็ไม่เคยไปคุยกับใครว่าลูกเขาทำงานข้าราชการลูกเขามีหน้ามีตาในสังคมในแวดวงเมืองไทยเยอะแยะไปพี่น้องทั้งหลาย เห็นไหมพี่น้อง มีเยอะแยะและเขาก็ไม่ได้โอเวอร์ ไม่ได้เที่ยวไปคุยกับบ้านนั้นบ้านนี้นะครับไม่ได้ไปคุยว่าโอ้โหเนี่ยที่มีทุกวันนี้เนี่ยพอลูกเนี่ยเป็นหัวหน้านั่นหัวหน้านี่นะครับซื้อรถเงินสดบางคนคุยขนาดนี้เลยซื้อรถเงินสดก็คุย นะครับมีรถยี่ห้ออะไรยังคุยเลยพี่น้อง นะครับบ้านมีบ้านกี่หลังมีบ้านตากอากาศอยู่ต่างจังหวัดที่นั่นที่นี่ก็คุยให้ชาวบ้านก็ฟังหมดพี่น้องทั้งหลายนี่เขาเรียกว่าโอ้อวด นี่เขาเรียกว่าโอ้อวดเอาแบบตรงๆเลยนะครับนั่นก็คือตรงไปตรงมาว่า นี่เขาเรียกว่าโอ้อวด นะครับการโอ้อวดนี่ก็ถือว่าเป็นชิริกอย่างหนึ่งนะเป็นชิริกเล็ก นะครับเพราะว่าอะไรเพราะที่ท่านพูดมาเนี่ยท่านลืมอัลลอฮ์เลยท่านไม่ได้บอกเลยว่าอัลลอฮ์ให้กับฉันเนี่ย นะครับท่านบอกว่าโหลูกฉันเป็นอย่างนั้นลูกฉันเป็นอย่างนี้ทำงานอย่างนั้นอย่างนี้พี่น้องทั้งหลาย อย่าเป็นคนนะครับขออนุญาตนะครับ นะขออนุญาตห้ามท่านนะครับว่าอย่าเป็นคนอย่างนี้เลยเอาให้มันพอดีพอดีมีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะครับมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์นะครับมีความสุขุมไม่คุยใหญ่คุยโตไม่คุยโอ้อวดว่าลูกฉันทำงานอะไรลูกฉันนะครับ มีเงินเดือนเท่าไหร่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับพี่น้องถ้าคุยไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราเนี่ยนะครับหลุดไปหรือเปล่า นะครับไปพูดในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้แล้วก็ไม่อ้างถึงพระองค์เลยเนี่ย นะครับ แล้วคนบางคนเนี่ยนะครับที่พูดอย่างนี้เนี่ยลูกหลานอีกบางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้เป็นหัวหน้าล่ามเขาไม่ได้ทำงานในกระทรวง นะครับเขาไม่ได้อยู่ในอะไร ใน บริษัทที่มีเงินเดือนเยอะๆเขาก็สอนศาสนา เงินเดือนก็น้อย นะครับแต่พอเวลาเราคุยเราดันเอาเรื่องอย่างนี้มาคุยกับครอบครัวคนซึ่งที่เขาสอนศาสนา มีนะครับแบบนี้ก็มี นะครับจบไคโรทั้งคู่ลูกเขาก็จบไคโรลูกคนนี้ก็จบไคโรลูกคนนั้นก็จบมาดีเนาะลูกคนนี้ก็จบมาดีเนาะจบต่างประเทศแต่ปรากฏว่าอะไรคุยกันจนกระทั่งเรียกว่าคนที่สอนหนังสือเนี่ยเขาไม่อยากจะคุยด้วย เพราะเขาไม่รู้จะเอาอะไรไปคุยเงินเดือนเขาก็ไม่ได้เยอะค่าตอบแทนเขาก็พอจะเลี้ยงครอบครัวได้ แต่พี่น้องรู้ไว้เลยนะครับบารอกัตของชีวิตของคนสองคนนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง ต่างกันโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นผมก็ต้องเชียร์นะครับผมก็ต้องเชียร์คนที่ทำงานศาสนานั่นก็คือบรรพชนของเราเขาเสียสละในเรื่องราวของศาสนา ใครที่ เป็นครูบาอาจารย์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ผมเชียร์นะครับขอดุอาให้ด้วย ให้ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกที่นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเชียร์ให้เขาได้รู้ว่าเขานั้นอยู่ในการดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับนั่นก็คือเรื่องที่เรานั้นจะต้องรำลึกถึงความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงมีต่อเรา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดเอาไว้ นะครับ บทหนึ่ง ซึ่งเป็นบทที่เรานั้นจะต้องเรียกว่าต้องตอกย้ำกัน นะครับตอกย้ำกันเพื่อให้เราได้เห็นถึงความสำคัญ นะเรื่องที่เราได้รับ ความเรียกว่าริสกีได้รับ รอห์มัตได้รับความอิ่มเอิบนะครับในเรื่องริสกีอะไรต่างๆนานามากมายที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงให้แก่พวกเรา แต่วันนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าพอได้มาแล้วเนี่ยเราลืมพระองค์หรือเปล่า นะได้มาแล้วลืมพระองค์หรือเปล่าหรือได้มาแล้วคุยอย่างเดียวเลยคุยจนกระทั่ง นะครับคนข้างบ้านนะเขาไม่อยากจะคุยกับเราแล้วเพราะอะไรเพราะเราคุยจนกระทั่งมันเกินไป นะคุยเกินไปอันนี้ก็คือเรื่องที่ไม่ดีที่มุสลิมเรานั้นควรที่จะละทิ้งนะครับ พี่น้องครับ มีคำสอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอยู่บทหนึ่ง นะซึ่งเป็น หะดีษของท่านอับดุลลอฮ์อิบนีอัม นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาขออัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงอะไรครับได้ทรง พอพระทัยท่านทั้งสองด้วย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราเอาไว้ นะครับนั่นก็คือกอดอัฟละฮะ มันอัสลามะ นะครับ ผู้ที่ ยอมจำนนผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ยอมจำนนต่อพระองค์ นะครับเขาได้รับความสำเร็จแล้ว นะ เขาได้รับการสำเร็จแล้วคนที่ภักดีต่ออัลลอฮ์เนี่ย เขาประสบความสำเร็จแล้ววะรุซิกอกิฟาฟัน แล้วเขาได้รับริสกีอย่างพอเพียงนะครับ แล้วอัลลอฮ์ตาลาก็ทำให้เขาเนี่ยพออกพอใจอิ่มเอิบกับสิ่งที่พระองค์ตาลาอัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้กับเขา นะครับเขาอิ่มเอิบด้วยกับสิ่งที่อาตาหูในสิ่งที่อัลลอฮ์ตาลาได้ทรงประทานให้กับเขา คนเหล่านี้ประสบความสำเร็จแล้ว เห็นไหมพี่น้องสั้นๆนะครับแต่ได้ใจความนะครับสั้นๆแต่ได้ใจความนั่นก็คืออะไรนั่นก็คือคนซึ่งที่ได้รับชัยชนะแล้วคนที่ได้รับความ สำเร็จแล้วใครล่ะครับมันอัสลามาคนที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์คนที่ภักดีต่ออัลลอฮ์คนที่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นไหมพี่น้องผู้ศรัทธาตลา เราจะเป็นคนยากคนจน ไม่ใช่ปัญหาครับแต่เราเป็นคนยากคนจนที่อัสลามะ ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์พร้อมจะปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระองค์ นะครับเราจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนจะช้าหรือเร็วก็ตามในดุนยานี้อัลลอฮ์จะให้เราประสบความสำเร็จ ใครบอกล่ะครับเนี่ยพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนกลางนะครับคนที่อยู่ในระดับกลางๆไม่ร่ำรวยแต่เขาภักดีต่ออัลลอฮ์ เขาภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาไม่ลืมพระองค์ เขาถึงแม้เขาจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายแต่เขาก็มีกินมีใช้นะครับไม่ได้ยากจนข้นแค้น แต่เขาเนี่ย อัสลามยอมจำนนภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ลืมพระองค์ นะครับไม่หลงระเริงนะครับไม่เหลิงต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงประทานสิ่งดีๆให้กับเขา เขายอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่แหวกคอกไม่แหวกแนวนะครับ ไม่หันเหไปก่อในสิ่งที่มันเป็นการกระทำผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการ ปฏิบัติตัวตรงกันข้ามต่อคำสั่งใช้ของพระองค์ เนี่ยเขาเรียกว่าคนที่อัสลามะ อัลลอฮ์ให้ละหมาด ก็ละหมาด อัลลอฮ์ให้ถือศีลอดก็ถือศีลอดอัลลอฮ์ให้ละหมาดฉันเฉย อัลลอฮ์ให้ถือศีลอดก็ยังไม่เห็นเดือน นี่เขาไม่เรียกว่าคนอัสลามะพี่น้องทั้งหลาย ไม่เรียกว่าเป็นคนที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์ไม่เรียกว่าเป็นคนที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ คำถามก็คือมีไหมในสังคมบ้านเราอ่ะ มีใช่ไหมครับ คนที่ไม่มอบหมายต่ออัลลอฮ์คนไม่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ นะครับยังใส่ทองอยู่เลยผู้ชายบางคนนะมีไหม นะครับยังสวม ทองในข้อมือยังใส่ที่คอเป็นทองอยู่ซึ่งอัลลอฮ์ก็ห้าม ยังกินเหล้ากินเบียร์อยู่เนี่ยถามว่าคนอย่างเนี้ยอัสลามาไหม เราพูดกันตามเนื้อหาแห่งความเป็นจริงพี่น้องทั้งหลายเข้าซอยในบ้านมาลองขับรถผ่านมาลองมองข้างทางดูสิมีไหมคนที่เป็นมุสลิม แล้วก็อะไรครับยังกระดกเบียร์อยู่เลยยังกินเหล้าอยู่เลย นะครับยังเล่นการพนันอยู่เลยเนี่ยมีไหม ขอให้รู้ไว้เลยนะครับว่าคนพวกนี้เนี่ยไม่อัฟละฮาแน่นอน ไม่อัฟละฮาแน่นอนดุนยานี้เขาก็โดนขับไล่ออกจากความเมตตาของพระองค์ ในโลกอาคิเราะห์ไม่ต้องถามพี่น้อง ในอาลัมบารซักนี่นอนแล้วอึดอัด นะครับคนที่กินเหล้ากินเบียร์คนที่เล่นการพนันไม่อัสลามะไม่ยอมจำนนไม่มอบหมายชีวิตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในหลุมกุโบร์จะเป็นยังไง อยู่ในหลุมกุโบร์จะเป็นแบบไหนพี่น้องลองนึกดูซิว่า ตายไปในสภาพที่ว่าก่อนตายนี่ยังเล่นการพนันอยู่ ก่อนตายนี่ยังกินเหล้ากินเบียร์อยู่ นะครับก่อนตายนี่ยังเชื่อในเรื่องโชคชะตาราศีอยู่ ยังเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์อยู่ยังเชื่อในเรื่องของของขลังเครื่องรางของขลังอยู่ พี่น้องทั้งหลายอย่างเนี้ยเขาจะเป็นคนที่อัสลามาไหมล่ะ ฉะนั้นเราต้องขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ว่าให้คนในครอบครัวของเรา สมาชิกในบ้านของเราให้เขาทั้งหมดเนี่ยปลอดภัยนะครับ เขาทั้งหมดเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ อย่าให้มีเลยนะครับว่ากีเราวะยีเรานะครับยังทำผิดอยู่ในหลักการศาสนาของอัลลอฮ์อย่าให้มีพี่น้อง ถ้าหากว่าท่านเป็นพ่อบ้านที่มีอำนาจเห็นอะไรก็ตามแต่ที่มันผิดต่อหลักการศาสนามันรออามิงกุมมุงการอนฟันยูกอยยิรฮูบิยาดิฮิ จงเปลี่ยนแปลงคนคนนั้นด้วยกับอำนาจ นะครับด้วยกับมือของเขาก็คือด้วยอำนาจพูดได้ต้องพูดห้ามได้ต้องห้าม ไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยเห็นอะไรก็ไม่เป็นไรหรอก นะครับเดี๋ยวก็ตายแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเราเห็นแล้วไม่ห้ามไม่ยับยั้งเนี่ยมันสะท้อนกลับมาหาเราด้วยในความผิดตรงนั้นถ้าหากว่าอยู่บ้านเดียวกันด้วย พี่น้องครับ อัดดีนุนนะซีฮะศาสนานั้นก็คือการตักเตือน เราไม่ได้ไปด่าเขาเราไม่ได้ไปว่าเขานะครับแต่เราเรียกเขาคุยหรือก็คุยกับเขาโดยกับคำพูดที่ดี นะครับ ด้วยกับคำพูดที่ดีด้วยกับคำพูดที่อ่อนโยนด้วยกับคำพูดที่น่าฟังนะครับให้เขาห่างไกลจากเรื่องของวลีชัยฏอน ให้เขาห่างไกลในลักษณะ นะครับวลีของชัยฏอนทั้งหลายนั่นก็คือตกเป็นทาสของชัยฏอนที่มันยุยงให้เรานั้นทำผิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื่อโชคชะตาเรื่องเครื่องรางของขลังการทำนายการสักการะบูชาวัตถุมงคล การละทิ้งการปฏิบัติอิบาดัตต่ออัลลอฮ์นี่เข้าข่ายทั้งหมด คนพวกนี้พี่น้องครับ ไม่เป็นผู้ที่อัฟละฮะ นะไม่เป็นผู้ที่อัฟละฮะกลายเป็นผู้ที่อักซารออักซารอก็แปลว่าคนที่ขาดทุนนะครับคนที่ขาดทุนไม่ประสบความสำเร็จ นี่หะดีษนบีบอกเอาไว้นะครับ ในบันทึกนะครับที่อ่านนี่เป็นบันทึกของท่านอิหม่ามมุสลิม นะเป็นบันทึกของท่านอิหม่ามมุสลิม กอดอัฟละฮะมันอัสลามะผู้ที่มอบหมายและยอมจำนนต่ออัลลอฮ์นั้นเขาจะได้รับความสำเร็จแล้ว นะครับเขาได้รับความสำเร็จแล้วนะครับและปัจจัยยังชีพริสกีที่พอเพียงอย่างแน่นอนเขาจะได้รับ ริสกีได้รับปัจจัยยังชีพที่พอเพียงอัลลอฮ์จะให้เขาได้รับแล้วพอเพียงสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ ริสกีที่ได้แต่ละวันจะได้ดูแลภรรยา ริสกีที่ได้แต่ละวันนะครับจะได้ดูแลครอบครัวบางคนขับแท็กซี่เหมือนกันพี่น้อง นะครับคนที่ไม่ละหมาดคนที่ทิ้งละหมาดพอขับแล้ววันนี้ได้ สมมุติว่าวันนี้ได้500ได้700อีกคนหนึ่งได้เวลาแวะละหมาดได้เวลาแวะละหมาด นะครับพอถึงมักริบเข้าบ้านพอนับเงินออกมา 1,500 เห็นไหม ขับแท็กซี่เหมือนกันอาชีพเหมือนกันเหมือนกับที่ผมเคยยกตัวอย่างขายข้าวเตี๋ยวเหมือนกัน นะครับอีกร้านหนึ่งขายดีอีกร้านหนึ่งขายไม่ดีก็ต้องย้อนมาดูตัวเองว่าที่ขายไม่ดีเพราะอะไร เพราะเราไม่ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺตะอาลาริสกีที่เราจะได้รับมันจะพอเพียงได้ยังไง นะครับมันพอเพียงไม่ได้เพราะอันเนื่องมาจากเราไม่ซีโรราบต่ออัลลอฮฺ วะกอนนาฮุลลอฮุบิมาอาตาฮูอัลลอฮฺจะทรงทำให้เขามีความอิ่มเอิบในสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เขา นะครับคนที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานริสกีให้เขาในแต่ละวันจะได้มากได้น้อยพี่น้องริสกีมันมีบารักัต วันนี้ได้800อัลฮัมดุลิลละห์มันมีบารักัต มันมีความสุขมันมีความอิ่มเอิบ นะครับมันมีความอิ่มเอิบในใจของเราเพราะอะไรเพราะมันมีบารักัตและ800นี่ให้ลูกให้เมียซื้ออะไรต่ออะไรมากินกันเนี่ย อัลฮัมดุลิลละห์อิ่มหนำสำราญเพราะมันเป็นริสกีที่มีบารักัตเห็นไหม บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม นะครับฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราเห็นว่าความเจริญทางวัตถุ นะครับทำให้บุคคลทั้งหลายเนี่ยออกนอกแนวทางของอิสลาม นะครับและยังทำให้เกิดวิตกกังวลอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่วิตกกังวลอยากจะมีเหมือนคนอื่นเขา ถ้าหากว่าลูกหลานของเราเนี่ยเห็นเพื่อนใช้โทรศัพท์ยี่ห้อดังยี่ห้อดีแล้วลูกเรามันมาบอกกับเราว่าอยากจะได้ยี่ห้ออย่างกับที่เพื่อนใช้เครื่องละ 40,000 พี่น้องครับขอให้รู้ไว้เลยว่านั่นก็แปลว่าลูกของเรานะครับกำลังทะเยอทะยานตกเป็นวลีของชัยฏอนแล้วตกเป็นข้าทาสของชัยฏอนตกเป็นบริวารของชัยฏอนแล้ว ฉะนั้น ก็ต้องฝากหะดีษบทนี้กับท่านพี่น้องเอาไว้ด้วยนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือการที่เราได้ดีแล้วขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ดีแล้วไม่หลงระเริงได้ดีแล้วยังพึงพอใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในขณะเดียวกันคนที่ได้ดีแล้วนะครับที่ยอมจำนนมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเขาได้รับความสำเร็จแล้วนี่นบีบอกเอาไว้วะรุซิกอกิฟาฟันและเขาจะได้รับริสกีอย่างพอเพียงนะครับและในขณะเดียวกันริสกีเนี่ยที่อัลลอฮ์ให้แต่ละวันเนี่ยนะครับคือความพอเพียงอัลลอฮ์ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความอิ่มเอิบได้รับบารักัตนะครับจากสิ่งที่เขาได้รับนะครับที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงประทานให้กับเขาพี่น้องทั้งหลายก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายนะครับได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่พระองค์ได้มีต่อเราพระองค์ได้มีต่อเราในทุกๆวันนะครับถ้าเรา อยากเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างที่ท่านนบีบอกเอาไว้นะครับอยากที่จะมีความอิ่มเอิบหัวใจนะครับมีความสุขจะได้มากได้น้อยก็ตามนะครับขอให้เราเป็นผู้ที่อัสลามะยอมจำนนและมอบหมายชีวิตเราให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าไปมอบหมายให้กับชัยฏอนอย่าให้ชัยฏอนมาทักนำชีวิตของเราให้เรานั้นจะต้องพบกับความล้มเหลวในชีวิตของเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม